ไม่รู้เนี่ยกำลังมองหาไม่เจอมันไลน์มาบอกว่าไปงานต่อด่วนเลย
เออ
มันรีบก็เลยขอโทษที
เออ
ยืนคู่กับลูกไม่ได้
เออลุงเออ
เออคิดว่าความจริงไหมลุง
ฮะ
คิดว่าลุงมีความจริงไหมที่เขาไปงานต่อเนี่ย
ไปบาร์โฮสมั้ง
<laughs> ทำไมเหมือนโกรธ
บาร์โฮสเปิดแล้วอะ
เออ
เวลานี้แล้วอะ
เออก็ไปจองโต๊ะแล้ว
มันมี50-50อะไปงานต่อกับไปบาร์โฮส
เออ แล้วหลังลูกเราติดบาร์โฮสเหรอลุง
เขามีหุ้น
อ๋อ อ๋อเหรอไปหุ้น
เขามีหุ้นเขาก็เลยต้องไปอยู่บ่อยๆแล้วก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี้ทำรีวิว
เออ ทำคอนเทนต์
ใช้คอนเทนต์
อะไรคนไปเข้าใจว่าใบเฟิร์นติดบาร์โฮส
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันสักพักหนึ่งอีกประมาณสัก 2-3 เดือนลูกเราอาจจะมีผัวเป็นโฮสก็ได้
<laughs> ตอนลุงเห็นได้คือลูกบอกก่อนไหมว่าลูกจะไปหุ้นร้านบาร์โฮสหรือยังไง
เขาบอกมาแล้วเขาบอกมาบอกมาได้หลายเดือนแล้วแล้วเราก็รู้แล้วเขาก็บอกอยู่เรื่อยๆ
เออ
ตกลงหนังไม่สนใจกู สนใจแต่ลูกกู
<laughs> เอาเรื่องลูกแหละทำหนังไปแล้วไง
ฮะ
เดี๋ยวหนังเดี๋ยวเข้าให้เลยแป๊บนึงเออแล้วตอนนี้ลูกเป็นไงลูกโตเป็นสาวแล้วลุงมียังไงบ้างคาดหวังอะไรไหมกับใบเฟิร์นอีก
โอเคจ้า ลุงอ่ะบอกอยู่บ่อยๆว่าต้องการที่จะมีหลานแล้ว
เออ
ไปฝากไข่
อ่า
ไปฝากไข่คือเดือน
เดือนนี้
นี้เดือนมกราเดือนหน้า
อ่า
ลงทุนเองเพื่อเราจะได้มีสิทธิ์ในหลาน
โอ้ เออเออ
ลุงเคยบอกแล้วว่ามีสิทธิ์ในหลานในที่นี้หมายถึงหลานจะเรียนโรงเรียนอะไรหลานจะไปไหนเอาหลานมาให้มาส่งให้กูด้วยนะ
อ่า
มึงไปไหนมึงเอาหลานมาให้กู
เออ
มาอยู่กับแม่เมียกูไม่กับลุงลง
เออ
กับยากับตากับยาย
ฮะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุน
เออ
ก็เป็นลูกมัน
เออ
มันก็มีสิทธิ์คนเดียวในตัวเด็ก
อ๋อ เออ
เราก็ไม่มีสิทธิ์ เราจะเรียกให้มันเอาให้ไปเรียนโรงเรียนนั้นนะให้ไปเรียนโรงเรียนนี้นะมันบอกไม่ได้
เออ
ก็คือไม่ได้นะเพราะแต่ถ้าเราลงทุนเนี่ยแสนกว่าบาทเพื่อเอาไปฝากไข่อะ
เออ ฮะ
แล้วเราจ่ายตังค์เองนะไปฝากไข่เสร็จเรียบร้อยปั๊บหลานออกมาเรามีสิทธิ์ในตัวเขา
อ่า อ่ะแล้วเฟิร์นบอกว่างั้นเบิกค่าเทอมค่าเลี้ยงดูอะไรที่ลุงด้วยนะ
ถึงเวลาแล้วไม่ต้องบอกหรอก
เออ
เออ
กูก็ว่ามันก็คงจะเบิกกูอยู่ตลอดเวลา
ลุงเห็นว่ามีการทำสัญญากันด้วย
เออร่างสัญญา
ไม่ถึงกับร่างสัญญาแต่สัญญาจับมือด้วยความเป็นพ่อเป็นลูกแล้วก็แม่มันด้วย
อ่า อ่า
คุยกันเลยคุยกันนอกรอบ3 คนว่ามานั่งคุยกันว่าถ้าเราออกตังค์
อ่า
เราก็จะมีสิทธิ์ในหลานเรา
เออ
นี่ไม่ได้ตลกไม่ได้อะไรนะนี่กูพูดจริงๆเลยนะ
จริงจังเลย เอออันนี้คือมีแผนไปทำเดือนหน้ากระบวนการเดือนหน้า
ไปเรียนเดือนกุมภานี้แหละต้นเดือนด้วย
ฮะ
เออพี่เฟิร์นเขาก็โอเคใช่ไหม
อ๋อ
เขาโอเคเขาโอเคไม่โอเคไงมันไม่ต้องออกตังค์
<laughs>
แค่ไปดึงสเปิร์มมันมาเก็บไว้ในหลอด
เออ ไม่แต่มันต้องบำรุงต้องอะไรเตรียมตัวนะลุง
มันไม่ได้ออกตังค์นะแสนกว่าบาทอะ
อ๋อ แต่นางก็ยินยอม
นางก็ยินยอม
อ่า
เข้าใจว่าความต้องการเราคืออยากมีหลานมากๆใช่ไหม
แต่ก่อนเราเคยนอนกอดมัน
เออ
อ่า
วันหนึ่งมันโตเป็นสาวเรากอดไม่ได้แล้ว
เออ
มีน้องมันมาเรานอนกอดน้องมัน
อ่า เออ
ตอนนี้น้องมันกอดไม่ได้หนักเข้าไปใหญ่เลยยิ่งเป็นผู้ชายด้วย
เออ เออ
ไม่มีใครกอดแล้วอะ
อ๋อลุงเหงา
เราต้องการหลานอยากจะเลิกงานแล้วกลับไปนอนกอดไปเล่นไปแย่
อ่า เออ อันนั้นเราไม่หาสามีให้ลูกเราก่อนเหรอลุง มีไข่ก็ต้อง
เดี๋ยวผัวเนี่ยให้กูหาให้เหรอ
หาให้ดิ
ต้องหาเอง
ก็ลุงทำให้ขนาดนี้แล้วก็หาผัวให้ลูกด้วย
ไม่ได้เราหาไปแล้วมันไม่ดีล่ะไอ้ที่มันมาจีๆอยู่
อ๋อ
4-5 คน 3-4 คน
อ่า
เออ
ก็ไม่ได้เรื่องนะ
เอาเหรอ
มีใครบ้างลุง
ไม่โดนก็มีพวกไอ้เจ้าของคาแคร์
อ่า
มีเกาหลี
เออ
มีทอม
เออ
มีอะไรพวกนี้อยู่สอง
ไม่เข้าตา
ไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจลุงอะได้หมดแต่เขาอะไม่ถูกใจ
อ๋อ
หนุ่มๆครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเข้าหาเฟิร์นแล้วกลัวลุงลงจะกลัวลุงลงว่าเขาดุเขาหวง
เออ
กูไม่หวงแล้วครับ
<laughs> ปล่อยแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เต็มที่เลย <laughs> เออ
กูอยากให้ลูกมีผัว
ตั้งเป้าไหมว่าปีนี้อยากให้ลูกแบบ มีแฟนสักทีจะได้เริ่มกระบวนการ
ลุงว่าปีนี้ไม่น่าจะได้นะ
หรอฮะลุง
ถ้าได้มันต้องมีอะไรที่มันคืบคลานมาแล้ว
อ๋อ
มันต้องเข้าหูแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้
เคยถามเฟิร์นไหมเฟิร์น ลุงออกสปอนเซอร์ค่าทำลูกให้แต่ว่าเฟิร์นยังอยากจะมีแฟนแต่งงานมีลูกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ถามถามมันก็พูด ไม่ตรงกับที่เราตอบที่เราต้องการคำตอบ
เออ
หรือขัดแย้งกับที่เราต้อง
อยากได้ยิน
อยากได้ยินเงี้ยไม่ อย่าดีกว่า
ไม่ถามดีกว่าเอออ่ะเรื่องสุดท้ายลุงถามที่ว่า12 ปีทำไมถึงใจอ่อนกลับมาทำหนังฮะ
พี่เจี๊ยบเขาไปตามลุงที่ครัวลุงลงเขาไปสามเขาไปนั่งกินนี่แหละแล้วเขาก็จับมือคุยครั้งแรกครั้งสองมาคุยกันครั้งสามเนี่ยถึงจะโอเค
เออ เออ เออ
เพราะว่าลุงก็บอกแล้วว่าลุง ถ้าลุงทำหนังลุงต้องหยุดทุกอย่างเลย
เออ
เลิกเลยละครลุงก็ต้องหยุด
เออ
หนังที่ลุงถ่ายอยู่อะไรหอแต๋วแตกอะไรเรื่องนู้นนี่
เออเออ
ถ่ายอยู่3เรื่องเนี่ยถ่ายจบไปแล้วสองเหลืออีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ก็ต้องหยุดละครก็ต้องหยุด หยุดรับงานอะแล้วรายได้ลุงก็จะหายไปเยอะมากๆ
ค่ะ
ตอนที่ลุง หยุดไปก็เพราะว่า เฟิร์นก็ต้องเลี้ยงต้องใช้เงิน
เออ
ลูกชายคนเล็กอีกบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนแต่ทุกวันนี้ลุงไม่มีหนี้แล้ว
อ๋อ
ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบคือลุงหยุดงาน1 ปี 2 ปีลุงก็ยังหยุดได้เลยนะ
อ่า
คือไม่ต้องทำเพราะลุงมีครัว
อ่า
มีร้านมีอะไรอย่างเงี้ย
รายได้เข้ามาตลอดอยู่แล้ว
มีรายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วลุงถึงต้องกลับมาทำแล้วเจี๊ยบเขาโยนเรื่องมาให้ดู
เออ เออ
เส้นเรื่องอ่ะมันน่ามันดีมากๆแต่เพียงบทมันไม่ค่อยตลกเท่านั้นเองเขาบอกว่าให้พี่ลงไปแก้พี่ลงอยากแก้อะไรก็แก้เลยเราก็เลยบอกว่าจะแก้ตรงนี้จะแก้ตรงนี้สุดท้ายแล้วเราก็จะ
ค่ะ น่าทำ เออ ค่ะ
เราแก้ประมาณปลาช่อนอ่ะเราลอกเนื้อออกหมดเลยเหลือแต่ก้างกับหัวแล้วเราพอกเนื้อใหม่
เออ
เข้าใจไหม
เออ
เอาได้หลอกใหม่อะไรแก้
ไม่เขียนเองแต่ต้นไปเลยล่ะลุง
ไม่ใช่เรื่องมันดี
อ๋อ
เรื่องมันดีลุง
เส้นเรื่องเก็บเส้นเรื่องไว้
ใช่ให้ลุงคิดเรื่องแบบนี้ลุงบางทีลุงยังคิดไม่ออกเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วลุงก็แก้ช็อตจังหวะตลกอะไรต่ออะไรไชน่าทาวน์ที่พูดถึงไชน่าทาวน์ช้าๆนะ
อ่า
แล้วก็จบมาเป็นบทแล้วก็เอาไปให้พระเอกนางเอกเอาไปให้เขาอ่านอะไรเงี้ยทุกคน happy เอาไปให้เมเปิล
เออ
happy
เออ
เจี๊ยบชอบเลย
เอออย่างนี้จะกำกับต่อเลยไหมลุงหาถ้ามีแบบคนมาติดต่อให้ทำหนังอีก
ก็ตอนนี้ เสนอไป เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุยกับทาง M Picture ไปประชุมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
คุยกับเขาเป็นที่เรียบร้อยและแสบสนิมบุญเจริญ เฟิร์นเป็น produce ไม่ใช่ทำกับเวลานะ
ค่ะค่ะ
ทำกับM Picture
อ๋อ
แล้วก็คุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะอีกเดือนหรือ2เดือนน่าจะได้เริ่มทำอ่ะ
อ่า
แสบสนิมบุญเจริญก็เป็น part ของพี่แสบอ่ะนักเตงไหมมึงก็ติงกูก็ติงต่อเวลาตรงติงไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่แสบแล้วก็เป็นลูก
ค่ะ
นำเสนอลูกแล้วคันนี้เป็นลูกเป็นนักมวยหญิง
เออ เออโอเค
ก็ เดี๋ยวดูต่อไปก็จำชื่อไว้อะแสบสนิมบุญเจริญ
อ่า